สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม Bank Riverkok นะครับวันนี้จะพาเข้าครัวมาทำกับข้าวกินกันนะครับ เมนูวันนี้มาลุ้นกันแล้วกันว่ามีอะไรอันดับแรกผมจะเปิดเลยนะครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวผมกำลังนึ่งข้าวเหนียวนะ เดี๋ยวสักครู่ผมก็จะใส่กระติบละ เราก็มาดูวัตถุดิบของเราวันนี้ มีปลาทู2ตัวนะครับ มีพริก กระเทียม หอมแดงเดี๋ยวผมจะมาคั่วมันสุกแล้วมันจะตำน้ำพริกนะครับ ผักของเราก็จะมี ดอกแคนะครับเป็นแคสีแดงนะครับ ไข่เป็ดเดี๋ยวก็จะต้มนะครับ แล้วก็มีผักบุ้งนะครับนี่ครับ พระเอกของผมอยู่ในนี้นะครับ นี่คือน้ำปูนะครับน้ำปูที่ดำๆครับมันกะปิที่ดำๆผมจะตำน้ำพริกน้ำปูแล้วกินกับปลาทูทอดไข่ต้มผักพวกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาข้าวใส่กระติบก่อน เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนกัน เมื่อกระติบพร้อมเดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวมาใส่กันเลย นี่นะครับ ใส่ไปเลยพี่น้อง ความไปวับนี่ มันก็จะได้ อุ่น นะ พร้อมเดี๋ยวเราก็มาต้มไข่ ลวกผักกัน ปิดไว้แวบนี่ อุ่นใจ ต่อไปก็จะมาต้มไข่นะครับแล้วก็ใช้น้ำร้อนที่อุ่นข้าวนึ่งข้าวเมื่อกี้นะครับก็ใส่ไข่ลงไป จะประมาณ7นาทีนะครับเพื่อให้มันเป็นมะตูมหน่อยๆข้างบนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราก็เอาหวดนึ่งข้าวนะครับนึ่งผักไป ผมจะนึ่งนะครับวันนี้ผมไม่ต้ม ใส่ลงไปครับ เพื่อไม่ให้เสียความร้อนนะเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้ว นี่ครับ เราก็จะรอเวลาให้ผักและไข่สุกทีนี้ก็จะมาคั่วพริก ทอดปลาทูกัน โอเคครับเมื่อถึงเวลาแล้วก็มาเอาผักออกเดี๋ยวมันจะเละเกินไปเพื่อนๆโอเคได้ที่ละ นี่ครับผักมันก็จะหน้าปันตาประมาณนี้นะ เป็นผักนึ่งนะไม่ใช่ผักต้มนะ ก็มีผักบุ้ง มียอดแคนะครับ ทีนี้ก็จะเอาไข่ขึ้นมานะ ผมก็ได้เตรียมน้ำเย็นมาละ โอ้มันมีแตกไปใบหนึ่ง แสดงว่าช่วงผมเอาลงเนี่ยมันกระแทกหนัก กินกัน3คนก็ไข่3ฟองครับ เรียบร้อยไข่ ทีนี้มันก็จะมาคั่วพริก นี่ครับ หอมแดง พริกกระเทียม คั่วให้มันหอมให้มันสุกไปเลย เอาแล้วครับกลิ่นเริ่มมาแล้วครับ สาเหตุที่ผมไม่เอาคั่วพริกออกนะครับเพราะว่าไอ้ตัวคั่วพริกเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันดี เดี๋ยวตำให้มันละเอียดมันก็เหมือนกับไฟเบอร์อย่างหนึ่ง นะช่วยในการขับถ่าย แต่จริงแล้วไอ้คั่วพริกนี่แหละคือนี่แหละวิตามินเยอะ เพราะว่าก่อนจากต้นจะมาถึงตัวพริกเนี่ย สารอาหารต้องลำเลียงผ่านคั่วพริกมา โอเคนะครับ คั่วไปก่อน ใกล้จะสุกแล้ว ก็ระหว่างที่เราคั่วพริกอยู่นะเราให้เสียเวลาแล้วก็เอา ผมจะให้มันหอมๆนะครับผมจะเอาน้ำปูเนี่ย มันก็ไปย่าง ด้วยนะโดยผมจะใส่ใบตองตัวเนี้ย แล้วเอาไป นี่ครับน้ำปูแม่ส่งมาจากเชียงรายเห็นไหมดำๆมันจะดำๆนะครับ ทำมาจากมันปูแล้วเอามาหมักแล้วเอาไปเคี่ยวให้มัน หอมๆนะครับเนี่ย ผมก็จะ เอาไปย่างนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะห่อไว้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปย่าง ทีนี้พริกของเราก็เริ่มใกล้จะสุกแล้ว เพื่อไม่ให้เสียเวลานะผมก็จะเอา น้ำปูที่เรามัดไว้นะ มาเผาเลย นี่ครับกด เพื่อให้ความร้อนมันเข้าไปข้างใน นี่ครับ เพื่อไม่เสียเวลานะเพื่อนๆ มันก็จะหอมกลิ่นใบตองทะลุ ไปหาตัวน้ำปูนะครับตัวน้ำปูก็จะได้ส่งกลิ่นออกมาแบบ เย้ายวนชวนให้แซ่บ ครับ เหมือนกันนะครับเวลาตำพริกกะปิก็มาเผาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ครับ ทำกับข้าวนี่ยิ่งทำนานนี่ไม่ใช่ว่ามันเรื่องเยอะนะ มันเป็นการพิถีพิถัน อาหารไทยนี่เป็น อีกหนึ่งเมนูที่พิถีพิถันในการทำ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ภาคพื้นไหนนะครับ ในประเทศไทยเนี่ย นี่ครับ พอมันเริ่มกรอบๆสักหน่อยใบตองเนี่ย กลิ่นน้ำปูก็จะเริ่มทะลุใบตองออกมาละ โอเคครับ แสดงว่ามันเริ่มเข้าที่ละ อีกแป๊บหนึ่งนาทีหนึ่งผมก็จะเอามาตำละ ต่อไปก็ทอดปลาทู เมื่อแผ่นดินไหวปลาทูก็จะพลิกแล้วครับ มันมาด้วยกันก็ต้องหันหน้าไปทางเดียวกัน โอเคครับ น่าจะโอเคละ เราก็ปิดแก๊สเลย เราเอามาทูขึ้นแล้วครับ เราก็ไปตองห่อแบบนี้เลย สะเด็ดน้ำมันหมดแล้วเราก็ ใส่ลงไป เพื่อความสวยงาม นี่ครับ สวยงามพระราม8ต่อไปผมก็จะมาปอกเปลือกกระเทียมนะครับ เดี๋ยวผมจะตำพริกละ แกะเอาเลยครับเนี่ยครับ เวลามันสุกมันเย็นมามันก็จะแกะง่ายนะครับ เห็นไหมครับ นี่ แกะพริกแกะปอกเปลือกพริกกับกระเทียม2อย่างพอ นี่ครับเพื่อนๆแกะเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะ ตัวน้ำปู นี่ครับหอมมากเลย วางไว้ก่อน เราก็จะมาตำพริกก่อนนะครับ นี่ครบพร้อม ใส่ลงไปเลย ตำ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ เสียงยิ่งดังยิ่งอร่อย ให้มันดังไป 8 บ้าน 7 บ้านเลย นี่ครับ พอมันเริ่มละเอียดแล้วเราก็ใส่น้ำปูลงไปเลย แกะ ใส่ลงไป เดี๋ยวขอช้อนแป๊บนึง จริงๆถ้าเราย่างให้มันแห้งๆเลยเนี่ยมันจะอร่อยมากเลยนะครับ มันจะหอม นี่ครับ เราก็ตำเลย ระหว่างตำเราก็ปรุงไปเลยครับ ผมก็จะใส่น้ำตาลนะ ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสนะ แล้วก็น้ำปลานิดนึง แล้วก็ตำ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำอุ่นมาใส่ แล้วก็ชิม เอาน้ำสุกใส่ลงไป ขูดโคกไปเลย แล้วเราก็ชิม ไม่พอแล้วเราก็เติมแค่นั้นเองครับ ใส่น้ำปลาหน่อย ใส่น้ำตาลอีกหน่อย เพราะลูกจะกินด้วย โอเค นี่ครับ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลย เทลงไป ครับ เรียบร้อย พริกน้ำปู คู่กับ ปลาทู สุดยอด ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปครับผม วันนี้ขออนุญาตไปกินข้าวก่อน มาแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย มีข้าวเหนียว ไข่ต้ม พริกน้ำปูนะครับ ปลาทูทอด และผักลวก เยี่ยมครับเมนูวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ผมแป้งเรียวโกะ ขอบคุณครับผม